หนึ่งสองสาม ปิ้วเฟียงด้วยเฟียงใส่หน้าด้วย
มันดับอีกแล้วไกด์อย่าเพิ่งไป
อุ้ย อุ้ยพี่พ่อ
มันอยู่หลังกล่องครับมันอยู่หลังกล่อง อะไรวะให้ EMF ดัง แล้วก็อะไรอ่ะ เอาทูบไล่ผีไม่ใช่สิอะไรวะน่ะ ให้เอาทูบจุดผีตอนผีล่า
เวลา พาผีเริ่ม จุดผีเริ่มโชว์ตัวก็จุดธูปนะ
ให้จุดทูบ แล้วเอาทูบไป ไล่บริเวณ ด้วย
Clean area เฮ้ย clean area ไม่ยาก
ไป
ไฟอยู่ไหน
ไปอยู่ เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เจอห้องน้ำ3อุ้ยเชี่ย
เท่าไหร่
ไม่
อะไร
วางฟอร์มตกใจอยู่ <laughs> มันเหยียบ
โอ้มันเอาเลยเหรอ
มันเหยียบเกลือแม่งเหยียบเกลือห้องนั้นเลย
เดี๋ยวไกด์อย่าเพิ่งถอยดิ ไกด์เพิ่งถอย
เนี่ยเปิดไฟยังอ่ะเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้กะจะเนียนไปเดินไปเปิดไฟ เอาให้เชื่อเปิดประตูไหนมั่งเนี่ย
เอาเดี๋ยวไกด์ ตัวนู้นตัวนู้น
ใจเย็นนะ
เอาไปวัดเอาไปวัดเร็ว
ใจเย็นนะมึงเดินทั่วเลยอ่ะ
ไปวัดเร็ว
ไปวัดไหนดี
วัดนี่เท่าไหร่
โอเคมันมาห้องนี้
แต่ไม่ได้อยู่ห้องนี้ไกด์อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกไกด์
น่าจะอยู่ห้องน้ำ
นี่ห้องนี้ห้องนี้ตรงนี้แหละ
ห้องน้ำมันเหยียบอยู่มันเหยียบเกลือกันแล้ว เปิดไฟเลยไล่ที่เนี่ยขวดเขิดล้มหมดแล้วเนี่ยน้ำยาล้างห้องน้ำ
ไม่ฟีดว่ะอาจจะเดี๋ยวต้องมาดูใหม่ วางไปก่อนแล้วกันไป เอาของเพิ่มไกด์
อ้าวนึกว่าจะไปสำรวจในบ้าน
เดี๋ยวเอาของเพิ่มก่อนนี้จะได้ไม่เสียนาฬิกาจะได้ไม่เสียเวลา
โน่นเลย ได้ยินเสียงตักแตกตักแตกอยู่เนี่ยเดินเลื่อนไปเลย
เดี๋ยว
โอ้ยขวาลง
หมดนาฬิกากันแล้ว
หนึ่งสองสาม ปิ้วเฟียงด้วยเฟียงใส่หน้าด้วย อยู่ป่ะ
ไกด์อย่าเพิ่งไป
เฮ้ยเรียบร้อยเคลียร์แล้วไปดูข้างล่างกัน
ไอ้ปิดไฟด้วยไกด์ ไปดูข้างล่างก่อนก็ได้ปะ
เปิดไฟให้หน่อย อ้าวไม่มีวงแหวนเมื่อกี้ในใจคิดว่ามีวงแหวนเลยนะเนี่ย มานี่ดิ
ไปอยู่ไปอยู่ ไป เฮ้ย ไปเจอของอาถรรพ์ว่ะ
เออดิ
เฮ้ยมันเล่นอีกแล้ว ไปดูป่ะไปดูป่ะ
แอบหลังตู้นี้ได้มั้ง
EMF เท่าไหร่ลองดูดิ
<coughs> ยังไม่ดังนะ ยังไม่ได้ยินเลย
แกไม่ปิดประตูนี้ด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึง สัตว์ตกใจตุ๊กตา
เฮ้ยมีของรหัสได้ไงวะ
เฮ้ยมันต้องมีดิ
เออ
เอาให้ลูกบอลไปเล่นก่อน
เราเข้าไปดูใหม่ปะ
แล้วเรามองข้าม
เออมองข้าวเลยวะ ทำไมลูกบอลมันไหลวะน่ะ
ไหลไปไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เอาวิ่งดิ <laughs> วิ่ง
เฮ้ยเราด้วยดิ เราไม่ได้ปิดไฟด้วยขาวโลเลย จะเห็นอะไรไหมเนี่ย เข้าไปก่อนปะ
ไปดูในตู้หรือยังตุ๊กตาวูดู
มาลองไปดูปะ เอากล้องไปตั้งด้วย ไปปิดไฟด้วยเดี๋ยวค่อยไปวัดอุณหภูมิอีกรอบว่าฟีดป่ะ ถ้าไม่ฟีดก็น่าจะตัดแล้วเลยฟีด
เปิดไฟเปิดไอ้ฟิลเปิดโทรทัศน์อ่ะ
เอาไม่เปิดเลย
ปิดไฟแล้วด้วยเอาจริงเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงไกด์
เห็นกดออฟอยู่ที่อ่ะ
เมื่อกี้เหมือนมันย้ายห้องเลยอ่ะ
อยู่ที่หน้าประตูเลยว่ะ เออเห็นกดออฟเห็นกดออฟ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เปิดไฟด้วย
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเดี๋ยวไปเปิดไฟก่อนไกด์
เมื่อกี้น่าจะย้ายห้องมาอยู่ห้องนี้แล้วแหละ โอเคซ่ามาเชียร์ ซ่าขนาดนี้ คุณใช้อะไรครับ
ใช่แป๊บนึงไกด์
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเข้าห้องนี้ก่อน เช็คก่อนเผื่อมี
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี ไปดูอีกตู้หนึ่งอีกบ้าอีกห้องหนึ่ง
ไกด์มันปิดไฟอีกแล้ว
จริงๆมันต้องเป็นไอ
ชอบ
เกี่ยวกับพวกไม้กระดานแล้วล่ะ ถ้าขนาดนี้ไม่เจอ จินไม่น่าจะย้ายห้อง
เฮ้ย โอ้โห-10
-10 ถอย
โอเคชัดเจน
มาทางนี้ถอยมาทางนี้
-10มีกดออฟ
โอเคเฟี้ยงแม่ง
มันดับอีกแล้วไกด์อย่าเพิ่งไป
โอ้ยเหี้ย โอ้ยไม่ได้โดนไม่โดนมานานไม่โดนมานานตกใจ ตกใจจริง รอด้วยวิ่งไม่ออก โอ้ยกูเล่นลูกบอลมึงติดเดียวมึงเล่นกูเลยล่ะมึงเหยียบไฟด้วย แต่ไม่ติดว่ากูเป็นคนกูลากไปตบแล้วเนี่ย
เอามันดับอีกแล้ว มันดับมันปิดไฟบ่อยมากเลยไกด์
แม่อะ
ตัวอะไรชอบปิดไฟ มันแห่ตอนปิดไฟแล้วมัน กดออฟย้ายที่อ่ะนะ
เดี๋ยวนะ
อยู่หน้าประตูแล้วตอนนี้กดออฟอยู่หน้าประตู
งั้นตัด EMF ไปเลย
ตัดเลยเหรอ่ะเดี๋ยวมีมันมีอะไร
The Mimic มันไม่มี EMF อยู่แล้ว
อ๋อคิดว่า DOTS แล้วก็น่าจะตัดเพราะว่าตะกี้มันวิ่งผ่านตรงนู้นใช่ป่ะแต่ว่า
ดอทตรงนู้นไม่โชว์
DOTS มันไม่ขึ้นอ่ะเออไม่ขึ้นงั้นก็น่าจะตัด DOTS ไปได้ไปเล่นลูกบอลเล่นลูกบอลแกมันเล่นลูกบอลอย่างเงี้ย
ผีเด็กปะวะ ค่อยๆกิ้งมาด้วยค่อยๆกิ้ง แม่งสยอง
ไม่มีแรงเตะเดี๋ยวนะกดออฟใหญ่ที่อีกแล้ว เฮ้ยกดออฟใหญ่ที่บ่อยนะเนี่ยมีสิทธิ์เป็นเดอะมีอีกป่าวะ
ไม่รู้
คือปีก็ยังไม่ได้ตรวจ
เหลือ50 60 58โอเค
กินกันไหมกินกันไหม
สักหนึ่งกึบสักหนึ่งกึบ
กินกันไหม กินกันเถอะเพื่อความ อรุณของเรา อ่ะเปิดไฟกันนะเปิดไฟกันปะ
มา ค่อยๆเดินแบบเนี้ยอ่ะเด็ก กูเดิน <laughs> ไปเสีย sanity เลย เอาเทียนวางข้างกูเดินตามเทียนอ่ะ
เปิดไฟกันปะ
<laughs> เอาเหี้ยระดับ
ดับจุดดิจุดดิ
มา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 
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
แช่ นึกว่ากลัวไปข้างล่างกันดีกว่า
ข้างล่างอ่ะ
เออไปหาของอาถรรพ์ให้เจอกันไม่เห็นเจออะไรเลย
ก็ด้วยไกลแป๊บนึง มันไม่มีปิดไฟด้วยห้องนี้
เราเมินอะไรไปปะ
ไม่รู้อ่ะ
ด้วยโดนบังตา อยู่ในรังปะ
มีเลย
ไม่มี
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มี งงว่ะ
ฮะ
ไป
ห้องนอนเหรอ
ลองดูอีกรอบ
ห้องนอนห้องไหนอุ้ยผีพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกลับ
เดี๋ยวจะอ้วกไอ้เหี้ยตกใจ โอ้ยโผล่อะไรขนาดนี้ นี่มันยิ้มให้นะ อ๋อฟิลเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้ฟิล ไอ้ ฟิล ฟิล ไอ้ฟิล เฮ้ยอยู่ไหนอะ
ไปหลบอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ข้างนอกออกมาข้างนอกแล้ว
มาเอาตุ๊กตาก่อนอยู่นี่
มาเป็นตัวเลย
เร็วเร็วรีบมารีบมา
มาเป็น
มามามา เจอแล้วเจอแล้ว
อะไร
ตุ๊กตาอยู่ข้างล่าง
อ๋อเนี่ย มาเป็นตัวเลยต้องไปหาที่หลบนะ
เออดีต้องไปข้างล่างแล้วมั้ง
เราต้องหาด้วยว่าตอนนี้ผีมันอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ไม่ทันได้ถ่ายด้วย เอาเดี๋ยวเอา
อย่าบอกว่าทันหรือไม่ทันเมื่อกี้ใจหายเวบ ต่อเทียน
เฮ้ย ไก่
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิมันไม่ได้หลอกมันไม่ได้ล่ามันหลอก
เอาอีกแล้ว ดึงดึง ดึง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 อีกแล้ว
อยู่ไหนของมันวะอุ้ยเหี้ยยืนอยู่นี่
<laughs> ยืนหน้าเขาเนี่ยนี่ไง
แหม ยืนซะอ้วนเลยนะพี่โหน่ง สัตว์ล่อกูตกใจหมด
Fingerprint ก็ยังไม่ได้ตรวจ
เออว่ะ ไม่ได้พกไฟ fingerprint มาด้วย ใจเย็นนะใจเย็นนะเอาไงย้ายของสัมภาระ
ลองเช็คใหม่ป่ะว่ามันย้ายอีกเปล่า
เดี๋ยวขอสมุดไปอีกเล่มหนึ่งครับ นะ
เออไปเปิดไฟกันเลย
ไม่ถึงด้วยแขนสั้น
ไฟ โอ้มันอยู่ในโรงรถว่าไกด์
รู้ได้ไง
-12 -12ไกด์
ถอย
เพื่อแน่นอน
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยถอย ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
อ๋อ
ถอยเอ้ยเขียนหนีบตุ๊กตาอ้าวถือไม่ได้ได้แล้ว
มันอยู่ในโรงรถจริง
เอ้า เดินชนประตู
ๆอะไรไกด์นี่เซ็นแรงจริงมันอยู่ในโรงรถจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่เซนแล้วเมื่อกี้เดามั่ว
เฮ้ยดับไฟบ่อยมากเลยเนี่ยจริงๆแต่แม่มันไม่มี
โอ้ยทีมแขนไปหนึ่งที
ช้อยนะ ไม่มีช้อยนะ
มีดิต้องมีดิเมื่อกี้มีอะไรบ้างฮะกดออฟกับเฟซซิ่ง
มีกดออฟกับฟีด
อ้าวงั้นก็เหลือฮันตู่ดิ
ฮันตัว
จึ๊กอีกแขนหนึ่ง เจ็บใช่ไหมล่ะ ใช่สิ นี่แหละคือความเจ็บที่แกได้หลอกฉัน นี่แทงเข้าอะไรอีกวะนางแก๊ป อุ้ยเกือบโดนหัวใจแต่ที่จริงเข้าปอด ดูดิมึงแทงอะไรไปมั่งแล้ว
แทงอะไรแทงอะไร
มีแขนซ้ายแขนขวากระปอด แต่ยังไม่โดนหัวใจ
ใช่หัวใจ
ฟิว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนหัวใจว่ะ <laughs> โดนใจ
โดนใจอ่ะเพื่อน
อ่ะเปิดประตูได้ด้วย
มันลากแป๊บเดียวไงก็เราอยู่ข้างนอกไง
อ๋อ ความขี้โกงเราเยอะ โอ้ยเฮียพี่หลอก
อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อย มันอยู่นู่นครับมันอยู่นู่น มันอยู่หลังกล่องครับมันอยู่หลังกล่อง มันอยู่หลังกล่องครับมันอยู่หลังกล่อง
ไอ้ฟิลมึงนะมึง
ออกมาออกมา
เดี๋ยวนี้มีบอกจุดผีด้วยเหรอ
<laughs>
แม่งลุ้นชิบหาย อยู่คนเดียวไม่ชี้จุดจริงมีส่องไฟด้วย มันเป็นคนยังไง
กี่เห็นแว็บหนึ่งโผล่มา
แหมส่องไฟเรียกผีด้วยนะ
<laughs>
มันอยู่นั่นเลย จะเงียบเลยวิ่งเงียบเลยแหละนะผีโผล่อะ
ไอ้นี่ดิเซตี้หมดเลยดิ
มันวิ่งไวป่ะ
ไม่นะกลางๆเหมือนเราวิ่งปกติอะ นี่ซิตี้หมดจริงๆด้วยไง
แม่งเหลือแค่9งอกูเล่นตุ๊กตานี่หว่าไปหา fingerprint ป่ะ
นี่สปรินต์ ไปดิ
มีปฏิเสธบ้างก็ได้บางทีอ่ะ ต้องกินยาแล้วเนี่ย
ก็ปิ้นอ่ะเออต้องกินยาดิ
ไปดิ เอ้เอาดิ เอาดิ
คิดว่ากดไว้อ่ะน่าจะตัดไปเลย ไก่
กดไลติ้งอะตัดอยู่แล้ว
กดไว้ติ้งตัดไปได้เลยไกเออ
นะ3 2 1 เข้า
อ่ะ
แม่งกองไว้แถวๆนี้ก่อน
เดี๋ยว
Do you want to play hide and seek? เฮ้ยทำไมไฟกระพริบอ่ะ Come play with me เฮ้ยไปดู Come down come down come down นะ
เฮ้ย
โอเคมี
สัตว์ เฮีย นี่ก็ปีได้นะ
เออ โชคแค่นี้จบ
ไปฮันโต
<laughs>
เฮ้ยฮันโตโอเค
เห็นป่ะบอกแล้วจำไม่ผิดหรอก
โอเค